นี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดสามกรุงเทพบ้านพลูตาหลวงกำลังจะเข้าเทียบที่สถานีรถไฟบางละมุงนะครับ บางละมุง
ที่นี่สถานีบางละมุงที่นี่สถานีบางละมุงผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถกรุณาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากขบวนรถเลยครับที่นี่สถานีบางละมุงครับ